เอาละฮะทุกๆคนครับ สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาอยู่แล้วกับเกม Roblox นะฮะกับเกมที่มีชื่อว่า GODS WILL นะครับ มันเป็นเกมที่เออใครเคยดูหนังบ้างอะเรื่องไอเนี่ยเกมเทวดาฆ่าไม่เลี้ยงอะถ้าใครเคยดูมันคือไอแบบนั้นเลยเหมือนกันเลย หรือไม่ก็มังงะมั้งมีมังงะด้วย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ชื่อ kamisama อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ มันมีทั้งสองแบบเลย ถ้าใครเคยดูน่าจะพอเข้าใจกับเจ้านี่ได้ ที่เรียกว่าดารุมะเรามาลองเล่นเกมที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเจ้าสิ่งนั้นกันดูดีกว่า ไปเพอ่าเข้ามาแล้ว โอ้โห มีขายของมุมขวาทันทีเลย แต่เราไม่เอาแซโอ้ยมีสามคน เอ้า เดี๋ยว เฮ้ย เข้าเลยเหรอ เอ้า มีเพลงด้วย เว้ยแล้วปิดเพลงไงอะโอเค ผมก็นึกว่าเกมนี้มันมีเพลงซะอีก ไม่ใช่ ไอ้หมอนี่มันเปิดเพลง ใครไม่รู้ในเนี้ยเนี่ย ในดงเนี้ย ในดงซอมบี้ตรงเนี้ย โอ้โห แม่งเปิดเพลง มีลิขสิทธิ์เปล่าไม่รู้ หลบหัวมุม เอาเป็นว่ารอสักแป๊บแล้วกัน โอ้ เริ่มแล้ว อู้ดารุมะจัง อะไรเนี่ย ดารุมะเกม ดูนอนเขาเรียกว่า อ๋อ ห้ามเดินใน อ๋อ เหมือน Squid Game ไหม ใช่ปะเหมือน Squid Game ปะห้ามเดินในช่วงที่มันหันมา เออเอาติดเก้าอี้ โอ้ย โอ้ อะไรวะเมื่อกี้ โอ้โหระเบิด เอฟเฟกต์มันแบบกระจายกระจายจัดอะ อ๋อ ยิ่งยิ่งเข้าใกล้มันยิ่ง ฮะเอาจบแล้วอ่ะอ้าว <laughs> เอาจบแล้วอ่ะแล้ววันนี้คือเราผ่านไหมอ่ะอ๋อแล้วแบบนี้ด่านต่อไปคือด่านอะไรอ่ะ นี่เรานั่งอยู่ในไหนเนี่ยแล้วมันหมดอะไรเนี่ยไม่รู้เรื่องเลยอะไรอ่ะให้พลิกเหรอ นี่ เอ้า พลิกไม่ทันพลิกไม่ทันแล้วเราแปลงเนี่ย Don't vote me อ๋อเขาให้โหวตอ๋อเอ๊ะ อะไรอ่ะอันนี้เกมอะไรอ่ะเวแล้วทำไมมันนั่งอยู่ตรงนั้นคนเดียวทำไมมันได้อภิสิทธิ์อยู่คนเดียวอยากเข้าไปด้วยอะไรอ่ะโอ้ยหน้าจอนี้ไม่เห็นอะไรเลยมันอยู่ฝั่งนั้นเหรอ Vote the game challenge อ๋อคือเรียง top อ๋อเรียงบล็อกเรียงบล็อกต่อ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 ใครเคยเล่นบ้างอ่ะไอที่แบบเอาบล็อกต่อต่อต่อขึ้นไปเป็นแนวข้างบนอ่ะเนี่ยเนี่ยแบบต่อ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 เป็นไรอ่ะหัวเราะกันทำไมอ่ะ แล้วไงอ่ะในขณะที่มันนั่นต่อแล้วเราทำอะไรได้อ่ะ จะบอกว่าเราดูความตายของมันเหรอเอาเลยเพื่อนสู้ๆนะเพื่อนเอ้า อ้าว เอาตายเลยเหรอ ฮะ แล้วคนอื่นล่ะคนอื่นจะเป็นยังไงอ่ะอย่าหัวเราะเขาที่เอาเปลี่ยนด่านเลย Hide and Seek เอ่อซ่อนตัวหรือไม่ก็ Get Killer Target เกมซ่อนตัวให้ได้สามสิบวินาที เกม start คุณไปไหนอ่ะคุณไปไหนดีคุณไปไหนดีคุณไปไหนดี ตรงนี้ดีไหม <laughs> เนียนไหมนับเวลาแล้วเอาแล้วแล้วยังไงต่อโอ้เราซ่อนตัวจริงๆด้วยโอ้โหเราเห็นทุกคนเลยแดงแป๊ดมาเชียวเอาแล้วทุกคนเราเห็นโอ้โหเราเห็นทุกคนเลยเอ๊ะอันนั้นเดินมาแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงนี่นี่คือคนที่ข้างๆโอ้โหหุ้ยมันถืออะไรมาวะน่ะ โอ้โหมันกระโดดได้ไปไหนแล้วอ่ะสองหนึ่งเกมจบผ่าน <laughs> เกมซ่อนแอบเหรอ โอ้ยแล้วนี่แหละเก้าอี้ดนตรีเหรอชัดเลย musical chair ใช่เลยเก้าอี้ดนตรีโอเคเอ้าอ๋อห้ามนั่งตรงเก้าอี้แตกโอเคให้นั่งตรงเก้าอี้ที่ดีๆนะโอเคเข้าใจละเก้าอี้ดีๆอ๋อนั่งไงข้างหน้าเลยนี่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 เอออ๋อเก้าอี้ดีๆหาย เออแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไงเออ เออเก้าอี้ดีเอาเก้าอี้ดีๆปิวอ่าเก้าอี้ดีๆเก้าอี้ดีๆเหยียบแป้งเลย อุ้ยนั่ง เย้อุ้ยไอ้หมอนี่ล้ม <laughs> โอ้ใครล่ะไม่รอดแล้วนั่นล่ะอู้เรียบร้อยหัวแตกหัวแตกเอายังเล่นต่อเวนเวนแล้วเวนแล้วเวนแล้วเอ้ยโอ้ยเก้าอี้ดีๆเก้าอี้ดีๆอยู่นี่เฮ้ยอยู่นี่เอามานี่ว้าฮาเราจะไม่ขยับไปไหนทั้งสิ้นใครทำอะไรก็ทำกันไปอ้อย เอามานี่ นั่งเฮ้ยเกือบไม่รอดไอ้หมอนี่ผลักเราเมื่อกี้จำไว้จำไว้ขอให้แตกขอแตกเลยนะแตกเลยนะแตกเลยนะบุ้มบั้มบุ้มบั้ม เรียบร้อยเจ๊ตายไปจบยังอ่ะจบเลยแล้วปะยังอีโกเก้าอี้ดีไหมครับมีเก้าอี้ดีไหมครับเอาแล้วเก้าอี้หมดแล้วเหรอตัวนั้นน่ะตัวนั้นน่ะดีไม่ดีโอ้ ยังไม่จบอีกเหรอโอ้ยจบเสียวชิบหายจบสักทีมีกี่ด่านเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาประตูแห่งแสงโอ้โหด่านอะไรวะเนี่ยดอชดอชดอพิกซ์ดอทีวีลุกใช่อ๋อแต่ละดอมันจะแต่แต่ละประตูมันจะมีไม่เหมือนกันโอเคจุดสังเกตคือตรงดวงตาแล้วก็จมูกปากอะไรพวกนี้ซึ่งดูจากทีวีเอาโอเคเข้าใจแล้วแล้วทีวีอยู่ไหนอะไหนทีวีอะอ๋อนี่ไงนี่ไงตาเหลือกขึ้นบนเหรอโอ้แล้วมันไม่หมุนด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งหมุนแม่งหมุนตาเหลือกขึ้นบนตาเหลือกขึ้นบนก็แย่อยู่แล้วแต่หมุนทำไมอะอ้อยอ้อยอ๋ออ๋อเดี๋ยวก็ตามคนหมู่มากสลับอ๋อนี่ไงตาเหลือกขึ้นบนปะใช่ไหมอะเออเออเออเอานี่แหละเอาแล้วนายเสียงกับเราเหรอโอ้โหสองคนเสียงเอาโอ้โหสองคนเสียงกับเราเอาแล้วแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราผ่านไหมอะไรบอกว่าเราผ่านอ๋อฮะ เออเอาระเบิดไม่ผ่านเอ๊ะไอ้กลมๆนี่คืออะไรโอ้ยตาลงจมูกไม่มีขีดนี่ป่ะ เออปิดดิปิดดิ เฮ้ยใครผลักเราอะ fuck that เมื่อกี้โดนผลักโอ้โหจบกันห้องนี้ไม่น่าถูก มันผลักเราเอ้าแม่งถูก <laughs> ถูกรอดเฉยโชคดีจัดโชคดีจัดความซวยทำให้โชคดีจัดเลยแท่งอะไรนี่อ๋อไฟก็มามาทุกอย่างเลยนะเอออันไหนวะเออ เราตามคนหมู่มากแล้วกัน ปิดตัวเลยมั่วปะเนี่ยใครเข้ามาคนแรกเนี่ยอโมนี่ปะเนี่ยเอ็มเอ็มชูนี่ปะเนี่ย โอ้เอารอด no bacon ยังไม่จบอีกกับพี่โอ้โหพี่จะเล่นกี่ตาเนี่ย ปิดประตูเตแมวมันมั่วหรือเปล่าวะเนี่ยห้องเนี้ยโอ้นี่สิเพื่อระเบิดแล้วเราเรารอดอีกแล้วเย้รอดอีกแล้วโอ้ยแล้วประตูแม่งก้มลงไปข้างล่างแล้วอ๋อจบแล้วนี่เล่นมากี่ด่านแล้ววะเนี่ย <laughs> อ๋อนี่ ก็ให้อะไรติดสลัดหรือเปล่ากด use A D to turn A D E โอเค โอ้ยแม่งหัวชิบหายอ๋อโอ้ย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 ข้างหน้าจะเส้นชัยหรือเปล่านะหรือว่ากล่องวะน่ะ ว่าจึ๊บกล่องอะไรอ่ะว่าจึ๊บกล่องอะไรอ่ะ โอ้ย เอ้ยเมื่อกี้มันสมมติเหรอโอ้ยโอ้ย โอ้ย อ่าเส้นชัยอยู่ไหนวู้ฮู้ อันนี้โคตรมันเลยอ่ะเฮ้ยฟิเนส คนแรกไหมเนี่ยเอ้าจบแล้วเอ้าอันนี้ทำอะไรอ่ะอันนี้ไปดิ <laughs> อือจังฮะนายโอ้ย เอาติดไปดูคนอื่นได้ป่ะ เอา เอาไว้สิบวิสุดท้ายนะมันสุดเอาเอาเอายังไม่เข้าอีกอ้าวมาตั้งนานตกมาตายตรงข้างล่างนั่นเพื่อโอ้โหยังไม่จบอีกเหรอนี่อะไรเนี่ย Potato allow do not be เอออันนี้ไม่เข้าใจแฮะเวยแล้วไงอ่านไม่เข้าใจเอออ๋อโอเครู้แล้ว get เลยระเบิดเวลาฟิวชั่นกับหินสอง หนึ่งผู้รอดเย่เก็บมาหนึ่งเข้าไปเอาอยู่ที่เราเฉยบิ๊กแดด อุ้ยคนเกิดใหม่เอาวันนี้มันเกิดใหม่วู้ฮู้โอ้ยซ่อนตัวหายตัวเลยงี้สี่สามสองหนึ่งแวบปูเกือบแตกไปอีกหนึ่ง เอาเราอีกแล้วอะไรวะวิวระเบิดไปเอาวิว วิ วิไปเออไปดิเออเอาไปบ้างสี่สามสองหนึ่งแม่มเกือบไม่รอดแล้วเหรออย่าบอกนะเราอีกแล้วอ่ะอุ้ยตกใจหมดดูเราอีกแล้วเออ มีคนตามครับเวลาอีเจ๊อยู่คนเดียวซ่อนเลยนะซ่อนนิ่งเลยนะ ซ่อนนิ่งเลยนะเจ๊เจ๊ซ่อนนิ่งเลยนะเจ๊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  อ๋ออีเจ๊รอดเอ้าไม่ได้เกิดทำอะไรกันอะนี่ทำอะไรกันเนี่ยสู้รบกันเหรอเอาอีเจ๊นิ่งเลยเจ๊ว้าฮ่าใส่ชุดสวยซะด้วยแล้วเราจะดูเข้าไปทำไมอะ กับฐานนี้ครับเล่นใหม่ดีกว่าเริ่มเล่นใหม่ดีกว่ามีด่านอื่นอีกหรือเปล่านะหรือว่าหมดแค่เมื่อกี้วะเนี่ยถ้าหมดแค่เมื่อกี้ก็เท่ากับเราเหลือด่านสุดท้ายที่ไม่ได้เล่นเหรอคือด่านสู้กันเมื่อกี้เหรอไม่โลเซเราก็ไม่โลเซแล้วแล้วแล้วเข้ามาออนจะยืนนิ่งกันทำไมไม่เล่นกันหรอโอ้โหยืนกองกันเป็นซอมบี้ตรงนั้นอ้าวอ้าว <laughs> ตั้งห้องมีสามคนดูดิให้ความรู้สึกแบบส่วนตัวส่วนตัวโหวตพิกโหวตเลยโหวตเลยโหวตเป็นอาซูมิใครไม่รู้อาซูมิอันเลือกไปเลยอาซูมิฮิฮิฮิอาซูมิไฟดับอ๋อทุกคนมีเลขบนหัวยกเว้นเรา โอ้ไอคนที่เลขเยอะฝ่าหายไปแล้วซึ่งถ้าเราจะไม่ผิดก็คือมันโดนเข้าไปในตรงกลางโอเคความหวังหมู่บ้านเอาสิผ่านเกมนี้สักคนเกมสตาร์ทต่อเอาแล้วเจ๊เล่นเป็นไหมเจ๊อ่าโอเคเอาริมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้อ้าวเรียบร้อยจบเกมชมแบบเดียวตายแล้วเจ๊ลาก่อนเจ๊จ๋าเข้าไปดูเจ๊หน่อยเร็วเปิดเจ๊เจ๊เป็นไงบ้างเจ๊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 แล้วแบบนี้ถ้าก็เหลือสองคนไหมอ่ะเอ้ยเกมอะไรอ่ะเกมนี้ไม่คุ้นเลย <laughs> ก็ไม่เป็นกล้วยอ่ะในที่สุดก็มีเกมใหม่โอ้ยอะไรอ่ะลิงเหรอ Monkey Game Attack and เอ่อ Knock Down อ๋อมันจะมีโอเคโอเค Knock Down ลิง Knock Down ลิงยังไงวะต่อยมันเหรอ อ๋อ ลิงปล่อยกล้วย โอ้โหเฮ้ยเอ้ยเราเห็นอะไรน่ะจรวดเหรอ วู้ฮู้ แมมใช่ไหม ชัดเจนเลย แล้วไงต่ออ๋ออี นี่แน่ตายไหมไม่ตายไม่ตายลิงไม่ตายลิงยังไม่ตายลิงยังไม่ตายอ๋อกรีดร้องอีกคนนั้นอยู่นิ่งๆเลยไม่ทำอะไรเลยนะเห็นนะเห็นชัดเจนเลยอ๋อ เจ๊ขี่จรวดเร็วขี่จรวดเลยโอ้มันไม่ขี่จรวดแล้ววู้ทำไมไม่ขี่จรวดเราเจ๊เจ๊จะไปตายทั้งนั้นทำไมอ่ะไม่น่าว่าเขาเลยอ่าจะตายเองจะตายเองอ่าลิงแม่งโหด เฮ้ยเหลือเหลือคนเดียวทั้งห้องปะเนี่ย มุ่งบัมเซมเบ้ ทั้งห้องเหลือเราคนเดียวแล้วอ่ะไปไหนกันหมดอ่ะ game มันมีคนเล่นเยอะแยะไม่ใช่หรอทำไมเหลือเราคนเดียวทั้งห้องอ่ะ เอ้าเอายังไม่ตายปะโถเอ้ยดีใจดีใจเกอร์เลย บัมไปล้มไหม โอ้ยล้มก็จริงแต่พวกนี้มันเกะกะไข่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 วู้ตายยังอ่ะไม่รู้อ่ะเก็บพอยฟรีก่อนนี่ไงหิวหิวเราโลภโคตรโลภเลยหิวเงิน อุ้ยระเบิดแล้วเหรอเก็บฟรีนะของฟรีนะของฟรีขอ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 หมดเลยนะเรียบร้อยไม่โลภเลยนะเราเนี่ยไม่โลภเลยนะเราเนี่ยเอาว่าช่วงลาโซโล่ว่ะจงเรียกผมว่าบานาน่าแมนโคตรเก่งโคตรเท่แม้แต่ลิงก็ยอมแพ้เย่แล้วเราเหลือคนเดียวแล้วเราต้องเล่นต่ออีกเหรอ เรา <laughs> เหลือคนเดียวแล้วนะมันไม่เท่ากับว่าเราชนะเราเหรอทั้งห้องมีเราคนเดียวอะอะไรอะ cutscene order today order ของวันนี้นะครับคือช่องเจ็ดสี่อ้อ new a breaking news
Worldwide reports indicate that students are being forced to participate in a mysterious.
เออ fake news มันเป็น fake news โอเคไม่ต้องกลัวไปกลัวเถอะเพิ่งเห็นเมื่อกี้เลยลิงตัวเบ้งๆเลย hide and seek ซ่อนไข่วะเราอยู่คนเดียว เรา <laughs> เหลือคนเดียวก็ยังเล่นต่อว้าว exclusive วันนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับเล่นเกมเซิร์ฟรวมได้แท้แต่ได้อยู่คนเดียวครับพร้อมซ่อนที่เดิมนี่แหละ เกมจบเลยไม่มีใครเป็นฆาตกรมีแต่คนซ่อนแดนดันเนี่ยสู้กับใครวะ <laughs> เรามีคู่ต่อสู้เหรอไหนลองไปดูดินี่สวมชุดอัศวินออกไปสู้รบเลยครับนี่ฟาร์มใจกล้านี้เออไหนไฟก็ใครล่ะไหนขอหาดูคู่ต่อสู้ของเราหน่อยซิอ่ะฮะศูนย์เปอร์เซ็นต์คืออะไรแล้วคู่ต่อสู้เหรอล่ะ <laughs> อ่ะเป็นไงเกมอย่าบอกนะว่าจะ bug ไปเลยอะ bug เหรอ เพราะไม่มีคู่ต่อสู้ใช่ไหมเลย bug ใช่ไหมชัดละเป๊ะเลยเวแล้วโอ้ยนึกว่า bug swordplay โอเคง่ายๆเลยก็คือน็อกฝั่งตรงข้ามก็คือยิ่งเราเปอร์เซ็นต์เยอะเรายิ่งแพ้อะโอเค เย้ชนะแล้วเราโคตรเก่งเลยว่ะแค่เก้าหนึ่งเก้าเราก็ชนะคู่ต่อสู้ได้แล้วอ่ะอุ้ยห้องขาวแล้วข้างบนคืออะไรแดงๆไปแป๊ดมีกล้องซะด้วยโดนจับตาดูสวัสดีจ้า Open the door โอเค Open the door เมื่อกี้มันเขียนว่า N แล้วด้วยนะผู้รอดชีวิตเพียงหนึ่งเดียวจากเกม Survival เกมเทวดาฆ่าไม่เลี้ยงเราคือผู้ชนะในรอบนี้ถ้าว่าเราเป็นพระเจ้าแล้วปะใช่ปะเนี่ยเป็นไง Thank you you for playing God will ชนะพระเจ้าเราเป็นพระเจ้าแล้วครับเอาละฮะทุกคนอย่างที่เห็นไปแล้วนะฮะว่าผมได้เล่นเกมนี้จนจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็ไม่รู้ว่ามันมีด่านอื่นไหมนะในระหว่างทางอะแต่เอาเป็นว่าในตอนนี้ผมคืออันดับหนึ่งของแมปเมื่อกี้ไปแล้วเห็นไหมเก่งปะสุดยอดไปเลยปะล่ะในช่วงนี้เกมนี้กำลังฮิตเลยกับเกม GODS WILL อ่ะใครที่อยากเล่นก็เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับส่วนใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับแล้วรู้สึกว่าผมเล่นเกมสนุกดีนะสนุกใช้ได้เลยและยังอยากติดตามผมอยู่ในเกมถัดไปก็อย่าลืมกดไลค์แล้วอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย